ไม่ว่าคุณจะใช้น้ำมันอะไรก็ตาม มันก็ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในเครื่องจ่ายน้ำมันหรอก ใต้เครื่องจ่ายเหล่านี้มีถังเก็บใต้ดินขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้หลายหมื่นลิตร ถังบางส่วนจะถูกเก็บไว้เหนือพื้นดินขึ้นอยู่กับขนาดของมัน พวกมันบรรจุน้ำมันได้มากถึง สามหมื่นแปดพัน ลิตร ถังดังกล่าวเข้าถึงได้ง่ายกว่า อีกทั้งยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าด้วย ปั๊มน้ำมันแต่ละแห่งมีถังอย่างน้อยสองถัง ยิ่งปั๊มมีขนาดใหญ่และพลุกพล่านมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีถังน้ำมันมากขึ้น และมีรถบรรทุกพิเศษมาเติมถังบ่อยขึ้น อาจเป็นสัปดาห์ละครั้งหรือสัปดาห์เว้นสัปดาห์ ลองแช่เย็นฮีเลียม ซึ่งเป็นก๊าซที่ทำให้เสียงของคุณเปลี่ยนที่อุณหภูมิลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียส ซึ่งนั่นอยู่เหนือศูนย์สัมบูรณ์ คุณจะเห็นก๊าซที่กลายเป็นของเหลว สารนี้เคลื่อนที่ได้โดยไม่มีแรงเสียดทาน ในสถานะนี้ อดีตก๊าซนี้จะไหลผ่านวัสดุที่เป็นของแข็งได้ ของเหลวยวดยิ่งจะอยู่นิ่งๆ ในขณะที่คุณหมุนภาชนะที่มันอยู่ ฮีเลียมยังไต่ขอบของภาชนะดังกล่าวได้ด้วย ชีสบางชนิดมีรูที่เรียกว่าตาอยู่ สิ่งเหล่านี้เกิดจากแบคทีเรียที่ใช้ในกระบวนการผลิต เมื่อชีสใกล้จะได้ที่แบคทีเรียเหล่านี้จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ในขณะที่ก๊าซถูกปล่อยออกก็จะก่อตัวเป็นฟองอากาศทำให้เกิดรูในภายหลัง ดาวหางมีหางเพราะดวงอาทิตย์ ความร้อนของมันทำให้วัตถุบางส่วนของดาวหางกลายเป็นไอ สิ่งนี้จะปล่อยอนุภาคฝุ่นที่ติดอยู่ในน้ำแข็งออกมา หลังจากนั้นลมสุริยะและความกดดันจากรังสีดวงอาทิตย์จะพัดฝุ่นและก๊าซออกไปจากใจกลางของดาวหาง นั้นเป็นเหตุผลที่ดาวหางส่วนใหญ่ไม่ได้มีหางเดียว แต่มีสองหาง หางหนึ่งประกอบด้วยก๊าซ ส่วนอีกหางคือฝุ่นทั้งหมด กระดาษโพสต์อิทหลุดออกมาอย่างง่ายดาย เนื่องจากชั้นกาวไม่สม่ำเสมอ กาวจะกระจายทั่วกระดาษเป็นหยดเล็กๆ และมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่สัมผัสกับพื้นผิวของสิ่งที่คุณเอาโน้ตไปติด เมื่อคุณดึงโพสต์อิทออกและติดเข้ากับอย่างอื่น หยดที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะเริ่มทำงาน มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนกว่ากาวทั้งหมดจะถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นและสิ่งสกปรก ลูกเทนนิสวิมเบิลดันจะถูกเก็บไว้ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้าเย็นกว่าหรือร้อนกว่านี้จะส่งผลต่อวิธีการกระเด้ง ยิ่งลูกบอลอุ่นขึ้น โมเลกุลของก๊าซภายในก็จะขยายตัวมากขึ้น และทำให้ลูกกระเด้งมากขึ้น แต่ถ้าลูกบอลเย็นเกินไป โมเลกุลจะหดตัว ลูกบอลจะสูญเสียความกระเด้ง และเกมก็จะช้าลง นกฟลามิงโกเกิดมามีสีเทา พวกมันเปลี่ยนเป็นสีชมพูในภายหลังเพราะอาหารที่มันกิน นกเหล่านี้กินกุ้งขนาดเล็กและสาหร่ายสีน้ำเงินจำนวนมาก ทั้งสองอย่างนี้อัดแน่นไปด้วยเม็ดสีพิเศษ เมื่อตับของนกฟลามิงโกย่อยเม็ดสีนี้ โมเลกุลสีชมพูของมันจะเคลื่อนที่ไปรอบๆตัวของนก พวกมันเดินทางไปที่ขา ปากและขนของมัน ทำให้ทุกอย่างเป็นสีชมพูสดใส ปอดของคุณไม่เพียงช่วยให้คุณหายใจได้เท่านั้น แต่ยังผลิตเซลล์เม็ดเลือดด้วย เซลล์เม็ดเลือดมีหน้าที่ในการแข็งตัว ซึ่งจะทำให้เลือดหยุดไหล ปอดสร้างเซลล์เล็กๆเหล่านี้มากกว่า สิบ ล้านเซลล์ต่อชั่วโมง ปรอทเป็นหนึ่งในโลหะไม่กี่ชนิดที่คงรูปของเหลวที่อุณหภูมิห้องและความดันเฉลี่ย ทั้งหมดเป็นเพราะอะตอมของปรอทที่มีพันธะที่อ่อนแอมากระหว่างกัน ฝาปิดท่อระบายน้ำส่วนใหญ่เป็นทรงกลม เหตุผลหลักคือรูปทรงดังกล่าวผลิตได้ง่ายที่สุด ฝาปิดท่อระบายน้ำมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลกรัม รูปทรงกลมทำให้คนงานทำถนนเคลื่อนย้ายมันได้ไม่ยากนัก เพียงแค่กลิ้งมันไป ท่อระบายน้ำทรงกลมยังต้านทานการบีบอัดของพื้นที่รอบๆได้ดีกว่าด้วย เมื่อพายุกำลังมา เมฆดูเหมือนจะสีเข้มขึ้น แต่มันเป็นเพียงภาพลวงตา เมฆบางในวันที่แดดจ้าทำให้แสงผ่านได้ แต่พวกมันก็กระจายสีทุกสีของสเปกตรัมแสงด้วย และสิ่งนี้ทำให้เรามองว่าเมฆเป็นสีขาว แต่ยิ่งเมฆหนาและมีละอองน้ำมากเท่าไหร่ แสงก็จะยิ่งผ่านได้น้อยลงเท่านั้น เมื่อแมวเลียตัวเอง พวกมันจะป้องกันไม่ให้น้ำมันที่ผิวมาสะสมบนขนของมัน แต่มันยังทำให้ขนของแมวกันน้ำได้น้อยกว่าสัตว์อื่น อย่างหมาด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้าขนของแมวเปียกก็จะหนักมาก และมันก็จะเริ่มหนาว นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสถานะใหม่ของสสารที่เรียกว่า กาลผลึก พวกมันถูกสร้างขึ้นในห้องแลบ แนวคิดของมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากอย่างไม่น่าเชื่อ โครงสร้างเหล่านี้มีแบบแผนซ้ำๆกันแทนที่จะอยู่ในพื้นที่ และเมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้เห็นกาลผลึกสองอันมีปฏิสัมพันธ์กัน เม็ดซีเรียลมักจะเกาะติดกับด้านข้างของชาม หรือรวมกันเป็นก้อน เหตุผลคือฟิสิกส์ ซีเรียลสร้างรอยบุบเล็กๆที่พื้นผิวของนม เมื่อซีเรียลสองชิ้นมาบรรจบกัน รอยบุบก็จะรวมเข้าด้วยกันและมีก้อนรูปร่างแปลกประหลาดปรากฏขึ้นแทน อาจมีคนสร้างรังไหมป้องกันขึ้นมารอบโลกโดยบังเอิญ มันเกิดขึ้นหลังจากใช้คลื่นวิทยุความถี่ต่ำมากมาหลายสิบปี พวกมันได้ก่อตัวเป็นฟองเทียมที่ช่วยปกป้องโลกจากรังสีอนุภาคพลังงานสูงและเปลวสุริยะ วันอาทิตย์สุรทิน คือวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ เพื่อให้ปฏิทินเป็นไปอย่างแม่นยำ โลกของเราไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์ภายใน สามร้อยหกสิบห้า วัน และวันดังกล่าวก็ชดเชยวงโคจรที่ไม่สมบูรณ์แบบของโลก หนังเริ่มดูหมองเมื่อถูกปกคลุมไปด้วยรอยขีดข่วนและรอยขูดเล็กๆ พวกมันกระจายแสงทั้งหมดที่มากระทบวัตถุ เมื่อคุณขัดรองเท้าหนังของคุณ หรือเคลือบหนังด้วยชั้นของแว็กซ์ ก็เท่ากับว่าคุณเติมรอยเล็กๆเหล่านั้น พื้นผิวจะเรียบขึ้น และรังสีของแสงก็จะสะท้อนออกมาอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น หนังกลับมาดูเงางามอีกครั้ง ปากกาไฮไลท์ใช้หมึกกึ่งโปร่งแสงแบบพิเศษ โดยปกติจะเรืองแสงในที่แสงสลัว สีหมึกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือสีเหลืองและสีเขียวอ่อน พวกมันจะไม่ไปบังข้อความของคุณ หลังจากถ่ายเอกสารขาวดำ เครื่องถ่ายเอกสารรับรู้สีเหลืองและสีเขียวอ่อนพวกนี้ว่าเกือบเป็นสีขาว นั่นเป็นเหตุผลที่พวกมันไม่พิมพ์ออกมา แสงไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงเสมอไป ซึ่งก็คือ สามแสน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครั้งหนึ่งลำแสงเดินทางด้วยความเร็วเพียง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเกิดขึ้นเมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านอะตอมของโซเดียมที่เย็นจัด คุณฮัมเพลงไปด้วยบีบจมูกไปด้วยไม่ได้ เมื่อคุณฮัมเพลงคุณจะต้องทำเสียง อืม ยาวๆ แต่เสียงนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออากาศเคลื่อนที่ผ่านจมูกของคุณเท่านั้น และเมื่อคุณบีบจมูกอากาศจะผ่านไปไม่ได้ ยิ่งข้างนอกหนาวเท่าไหร่ หิมะที่อยู่ใต้เท้าของคุณก็จะยิ่งดังขึ้น เมื่อหิมะบีบอัด เม็ดน้ำแข็งเล็กๆจะเสียดสีกัน ยิ่งอุณหภูมิต่ำลงเท่าไหร่ แรงเสียดทานระหว่างอนุภาคน้ำแข็งก็จะยิ่งมากขึ้น และเสียงก็จะยิ่งดังขึ้นเท่านั้น เครื่องอ่านบาร์โค้ดไม่ได้สแกนเส้นสีดำ แต่สแกนเส้นสีขาว เครื่องอ่านจะปล่อยรังสีของแสงที่ตกกระทบกับบาร์โค้ดของผลิตภัณฑ์ เมื่อเกิดขึ้นพื้นที่สีขาวจะสะท้อนแสงนี้ ในขณะที่พื้นที่สีดำดูดซับไว้ แสงสะท้อนช่วยให้อุปกรณ์อ่านรหัสและให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กับคุณ แก้วแตกง่ายมาก เนื่องจากอะตอมของมันถูกจัดเรียงค่อนข้างหลวมและเป็นแบบสุ่ม พวกมันจัดเรียงตัวเองใหม่ได้ไม่เร็วพอที่จะรักษาโครงสร้างเดิมได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแก้วถึงแตกแทนที่จะงอ ไข่นกมีรูปทรงต่างๆกันไป ลักษณะของไข่ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการบินของนก ยิ่งใช้เวลาอยู่บนท้องฟ้านานเท่าไหร่ ไข่ก็จะมีลักษณะเป็นรูปไข่และแหลมมากขึ้นเท่านั้น สายพันธุ์ที่แทบจะไม่เคยบินเหนือพื้นดินเลย ไข่จะเป็นรูปวงรีและกลมมน สายเคเบิลบางสายมีกระบอกสูบหนาๆอยู่ ซึ่งเรียกว่า ferrite choke หรือ ferrite bead หากไม่มีพวกมัน สายเคเบิลจะกลายเป็นเสาอากาศ และกระจายสัญญาณรบกวนทางไฟฟ้า กระบอกสูบผลักสัญญาณรบกวนนี้ออกไป น้ำให้ความรู้สึกเย็นกว่าอากาศ แม้ว่าจะมีอุณหภูมิเท่ากันก็ตาม มันเกิดขึ้นเนื่องจากความแตกต่างของความหนาแน่น ร่างกายของคุณสูญเสียความร้อนเร็วขึ้น ยี่สิบห้า เท่าเมื่อคุณอยู่ในน้ำเย็น มากกว่าบนบก น้ำยังเป็นตัวนำที่สมบูรณ์แบบ มันถ่ายเทความร้อนหรือความเย็นเข้าสู่ร่างกายของคุณได้เร็วมาก วงปีของต้นไม้ไม่เพียงแค่บอกอายุของมัน แต่ยังรวมถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงอายุของต้นไม้อีกด้วย วงปีต้นไม้จะบางลงในช่วงที่แล้ง และกว้างขึ้นเมื่อฝนตกชุก ธารน้ำแข็งที่กำลังละลายมีเสียงดัง เสียงที่พวกมันสร้างขึ้นนั้นคล้ายกับเสียงของน้ำอัดลม เมื่อภูเขาน้ำแข็งหรือธารน้ำแข็งละลาย มันจะปล่อยฟองอากาศเล็กๆนับล้านฟองออกมา พวกมันถูกกักอยู่ในน้ำแข็งภายใต้แรงกดดันมหาศาลมานานหลายร้อยปี เสียงที่เหมือนเสียงเปิดขวดน้ำอัดลมนั้นดังมาก จนคุณกะระยะห่างระหว่างคุณกับภูเขาน้ำแข็งได้โดยไม่ต้องมองเห็นมัน แป้นพิมพ์ที่คุณใช้ในปัจจุบันถูกออกแบบมาให้คุณทำงานช้าลง ตำแหน่งของตัวอักษรบนนั้นดูเหมือนจะถูกวางอย่างสุ่มๆ แต่การออกแบบ คิว ดับเบิลยู อี อาร์ ที วาย นี้ ดูแถวซ้ายบนของตัวอักษรสิ ปรากฏในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นักพิมพ์ดีดในยุคนั้นพิมพ์เร็วเกินกว่าที่เครื่องจะรับไหว นั่นเป็นสาเหตุที่เครื่องพิมพ์ดีดติดขัดและทำให้เสียเวลามากมาย พนักงานพิมพ์ดีดที่ทำงานช้าลงจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น